เวลาเราเห็นเทรดเดอร์เก่งๆ เขาเทรดกันเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังเขาคิดอะไรกันอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ จะพาไปดูแผนการเทรดทองคำจริง ๆ เลยว่าเขาวางกลยุทธ์กันยังไง โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลย คือการคาดการณ์หลักๆ จากนั้นค่อยๆ เจาะลึกไปที่แผนการเทรดรายวัน แล้วก็จะกลับมาดูภาพรวมอีกทีเพื่อให้เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันยังไง ไปกันที่ข้อแรกเลยครับ นี่คือหัวใจหรือว่าใจความที่สำคัญที่สุดของบทวิเคราะห์นี้เลย ตัวเลขสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือ 3730 ครับ ครับ บทวิเคราะห์นี้เขามองว่านี่แหละคือเป้าหมายหลักที่ราคาทองคำน่าจะวิ่งไปหาในช่วง 3 วันนี้จำเลขนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นมันอีกรอบ ทีนี้พอเรารู้เป้าหมายใหญ่แล้วใช่ไหมครับคำถามคือแล้วเราจะเทรดรายวันยังไงล่ะ บทวิเคราะห์นี้เขาก็วางกรอบมาให้เลยครับ โดยจะอิงจากระดับราคาที่สำคัญมากๆ ในแผนเนี่ยเขาจะแบ่งตัวเลขออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ เลยครับ กลุ่มแรกคือแนวต้านหรือ resistance ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเพดานที่คอยกันไม่ให้ราคาทะลุขึ้นไปง่าย ๆ ส่วนอีกกลุ่มก็คือแนวรับหรือ support อันนี้ก็จะตรงข้ามกันเลย คือเหมือนเป็นพื้นที่คอยพยุงราคาเอาไว้ เอาละครับ แผนนี้เขาเตรียมไว้ 2 หน้าเลย มาดูหน้าแรกกันก่อน จะเป็นแผนสำหรับตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านที่เราคุยกันเมื่อกี้ กลยุทธ์นี้เรียกว่า short sell ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ มันคือการที่เรามองว่าราคาเนี่ยพอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่งแล้ว มันน่าจะไปต่อไม่ไหว แล้วก็น่าจะร่วงลงมา เราก็เลยเข้าไปดักขายทำกำไรตอนที่มันกำลังจะลงนี่แหละครับ แต่ที่เจ๋งของแผนนี้เลยนะ คือเขาไม่ได้ให้เข้าทีเดียวหมดหน้าตักนะครับ เขาให้แบ่งเงินเข้าเป็น 3 ส่วน หรือที่เรียกกันว่าแบ่งเข้า 3 ไม้ วิธีนี้เนี่ยเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีมากเลย เพราะถ้าเราคิดผิดแล้วราคามันดันขึ้นไปต่อ เราก็จะไม่เจ็บหนักไงครับ โอเค นั่นคือแผนสำหรับราคาขึ้น แล้วถ้ามันกลับกันล่ะ ถ้าราคามันร่วงลงมาหาแนวรับ เราจะทำยังไง มาดูกันครับ แน่นอนครับ ถ้าราคามันลงมา แผนก็คือการซื้อหรือ buy หลักการก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือเราเชื่อว่าพอราคามันลงมาแตะแนวรับที่สำคัญสำคัญแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปได้ แล้วก็เลยเข้าไปรอซื้อตรงจุดนั้น แล้วก็เหมือนกับแผน short sell เป๊ะๆเลยครับ แผนการซื้อนี้ก็ใช้วิธีแบ่งเข้าสามไม้เหมือนกัน เพื่ออะไร ก็เพื่อเฉลี่ยต้นทุนแล้วก็ควบคุมความเสี่ยงนั่นเองครับ เป็นหลักการเดียวกันเลย โอเค ตอนนี้เราเห็นแผนรายวันทั้งขาขึ้นขาลงแล้วนะครับ แต่เคยสงสัยไหมว่าไอ้แผนทั้งหมดเนี่ยเขาคิดมาจากอะไร อะไรคือภาพใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง เราจะซูมเอาท์กลับมาดูภาพรวมกันอีกทีครับ และแล้วตัวเลขนี้ก็กลับมาอีกครั้ง 3730 เห็นไหมครับว่ามันสำคัญจริงๆ แต่ในภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขเป้าหมายลอยๆนะครับ ในเชิงเทคนิคแล้วมันมีชื่อเรียกเฉพาะของมันด้วย เขาเรียกมันว่า Wave B หรือว่าคลื่น B ครับ ตามทฤษฎีเนี่ยเขามองว่าตลาดมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรง แต่มันจะเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงเป็นวัฏจักรเหมือนคลื่นในทะเลเลย ซึ่งไอ้เจ้า Wave B เนี่ยมันคือชื่อเรียกของคลื่นขาลงลูกใหญ่ลูกหนึ่ง นั่นก็แปลว่าแผนเทรดรายวันทั้งหมดที่เราดูกันมา มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่เขามองว่าตลาดกำลังจะปรับตัวลง นั่นเองครับ ยังไม่หมดครับ เพื่อให้ภาพมันชัดขึ้นไปอีก บทวิเคราะห์นี้เข้าไปดูข้อมูลของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดด้วย หรือที่เรียกกันว่าเจ้ามือนั่นแหละครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือกองทุน SPDR Gold Trust แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือพฤติกรรมของกองทุนนี้ครับ คือมันเปลี่ยนไปแบบชัดเจนมาก ดูข้อมูลสิครับ เดือนตุลาคมเนี่ยยังซื้อทองคำเพิ่มเข้าไปตั้ง 28 กว่าตัน แต่พอเปิดเดือนพฤศจิกายนมาปุ๊บ กลับข้างเลยครับ กลายเป็นฝ่ายขายสุทธิทันที นี่แหละครับ คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญมาก มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันพอดี คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็บอกว่าราคาน่าจะลง แล้วการกระทำของกองทุนใหญ่ๆ ก็ดันมาขายทองในช่วงเดียวกันอีก มันเลยยิ่งตอกย้ำภาพเดียวกัน มันก็เลยมาถึงคำถามสุดท้ายที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อผู้เล่นรายใหญ่อย่างกองทุนเริ่มเทขายของออกมาแล้วเนี่ย มันจะยิ่งไปเพิ่มแรงกดดันให้ราคาทองคำร่วงลงไปอีกไหม แล้วไอ้เป้าหมาย 3730 ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ย มันจะมาถึงเร็วกว่าที่คิดหรือเปล่า ก็น่าจะต้องจับตาดูกันต่อไปครับ